สวัสดีค่ะ อาจารย์กรรมการผู้โต้วาทีฝ่ายเสนอฝ่ายค้านและผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรศรีพร
และดิฉันนางสาวภัสสร ก้อปัญญา วันนี้เราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรการโต้วาทีครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ การโต้วาทีนะคะ เป็นการอภิปรายอย่างหนึ่ง โดยผู้โต้จะใช้วาทศิลป์ของตน ในการโน้มน้าวให้ผู้ฟังคล้อยตาม โดยการใช้เหตุผลมาหักล้างฝ่ายตรงข้ามค่ะ
และเป็นการฝึกให้ผู้พูดรู้จักแพ้รู้จักชนะ รับฟังเหตุผลจากผู้อื่น มีการฝึกปฏิภาณไหวพริบที่เฉียบแหลม แก้ปัญหาเฉพาะหน้า รวมถึงยังให้ความบันเทิงและเนื้อหาสาระแก่ผู้ฟังค่ะ
ค่ะสำหรับเกณฑ์ในการโต้วาทีมีดังนี้นะคะ 1. หัวหน้าฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านมีเวลาพูดคนละ 5 นาทีค่ะ 2. ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านมีเวลาพูดคนละ 3 นาที 3. หัวหน้าฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านมีเวลาพูดกล่าวสรุปคนละ 3 นาทีค่ะ 4. ก่อนหมดเวลานะคะ ผู้จับเวลาจะชูแผ่นป้ายเพื่อส่งสัญญาณหนึ่งครั้ง และเมื่อหมดเวลาผู้จับเวลาจะชูแผ่นป้ายส่งสัญญาณอีกหนึ่งครั้งค่ะ และผู้จับเวลาในการโต้วาทีครั้งนี้ ได้แก่ นางสาวสุวพัฒน์เจริญศรีและนางสาววลีสายจันทร์พาดอยค่ะ
ข้อที่ 5 นะคะ หากพูดเกินเวลาที่กำหนด 30 วินาที ผู้จับเวลาจะชูแผ่นป้ายเพื่อส่งสัญญาณหนึ่งครั้ง และคณะกรรมการจะพิจารณาหักคะแนนค่ะ ข้อที่ 6 หากใช้เวลาน้อยกว่าที่กำหนด 30 วินาที ผู้จับเวลาจะชูแผ่นป้ายเพื่อส่งสัญญาณหนึ่งครั้ง คณะกรรมการจะพิจารณาหักคะแนนค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ผู้เข้าแข่งขันสามารถใช้สื่ออุปกรณ์เพื่อประกอบการแข่งขันได้ค่ะ ข้อที่ 8 ผู้ฟังทุกคนไม่ควรพูดแทรกหรือพูดจาส่อเสียดในทางที่ไม่ดี ขณะที่มีการพูดโต้วาทีนะคะ ผู้ฟังสามารถปรบมือได้ เมื่อผู้โต้มีการพูดที่ดีหรือเป็นที่ประทับใจค่ะ
ค่ะ โดยญัตติในการโต้วาทีครั้งนี้นะคะ หัวข้อคือโรคจิตอยู่ในสังคมได้ดีกว่าโรคประสาทจริงหรือ ผู้โต้วาทีฝ่ายเสนอได้แก่ นางสาววนิษฐาปันตา หัวหน้าฝ่ายเสนอค่ะ 2. นางสาวทิพเนศอินประสิทธิ์ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่ 1 3. นางสาววธิดามีธระผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่ 2 ค่ะและฝ่ายค้านนะคะได้แก่นางสาวเปรมฤทัยมณีวงศ์หัวหน้าฝ่ายค้านค่ะ 2. นางสาวนันทิพรนุ่มนิ่ม ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ 1 3. นางสาวนภาพรคล้ายบุรีผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ 2 ค่ะ
ผู้ที่รับหน้าที่เป็นคณะกรรมการในการโต้วาทีครั้งนี้นะคะ ได้แก่ 1. นายปณวิช แซ่ย่าง 2. นางสาวเกษริน คำพิรา 3. นางสาวศศินา หลวงแก้ว 4. นางสาวพิชยาดา ศรีบุญเพ็ง และ 5. นางสาวสุธิดา ฉิมพงศ์ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอขึ้นพูดค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีว่าการไม่เจ็บป่วยโรคนั้นถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ มนุษย์เราจึงไม่มีใครอยากเจ็บป่วย แต่ก็เป็นสัจธรรมของชีวิตที่ว่า เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วหนีไม่พ้นที่จะต้องประสบกับการเกิดแก่เจ็บและตายไปในที่สุด มนุษย์เราไม่อยากจะเจ็บป่วยก็เนื่องจากการเจ็บป่วยนั้นก่อให้เกิดความทุกข์ โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคจิต จะมีความทุกข์และทำให้ญาติหรือผู้ดูแลก็เกิดความทุกข์ร่วมด้วย จึงเกิดคำถามว่าการอยู่ร่วมกับผู้ป่วยโรคจิตนั้นจะเป็นสุขได้อย่างไร โรคจิตคือภาวะอาการทางจิตที่ผู้ป่วยมักมีอาการหลงผิดไปจากความเป็นจริง ประสาทหลอน หูแว่ว เห็นภาพหรือรับรู้ในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง อาการโรคจิตหรือวิกลจริตนี้เป็นปัญหาสุขภาพจิตที่อาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ทั้งปัจจัยภายในอย่างความผิดปกติทางจิตต่างๆ อาการเจ็บป่วยทางร่างกาย และปัจจัยภายนอก อย่างการใช้ยาหรือสารเสพติด แม้อาการบางอย่างของผู้ป่วยโรคจิตจะทำให้ครอบครัวและบุคคลรอบข้างเป็นกังวล แต่ถ้าได้รับการรักษาและดูแลการสนับสนุนที่เหมาะสมผู้ป่วยก็จะมีโอกาสที่จะอาการดีขึ้นจนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ อาการโรคจิต ผู้ป่วยโรคจิตแต่ละคนอาจจะมีลักษณะท่าทางและอาการที่ปรากฏแตกต่างกันไป แต่โดยทั่วไปแล้วกลุ่มอาการหลักๆของโรคจิตได้แก่ประสาทหลอน ประสาทรับรู้ทั้งห้าเปลี่ยนแปลงและผิดไปจากความเป็นจริง เช่น เห็นภาพหลอน มองเห็นสีหรือรูปร่างผิดแปลกไป ได้ยินเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน รู้สึกถึงการสัมผัสทั้งที่ไม่มีใครแตะตัว ได้กลิ่นหรือ คนที่ไม่รู้สึกและรับรู้ถึงรสชาติทั้งๆที่ไม่มีอะไรอยู่ในปาก ในขณะนั้น มีความคิดหรือความเชื่ออย่างแน่วแน่ในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง เช่น หลงผิดคิดว่าตนเองกำลังถูกปองร้าย หรือมีคนวางแผนฆ่าตนเอง หลงผิดว่าตนเองเป็นบุคคลสำคัญที่มีอำนาจหรือมีพลังวิเศษเป็นต้น มีความคิดสับสนวุ่นวาย หรือมีรูปแบบกระบวนการคิดที่ไม่เป็นลำดับ ซึ่งส่งผลให้มีอาการต่างๆ เช่น พูดไม่คิด พูดออกมา ในทันที พูดเร็ว พูดแล้วฟังไม่ได้ศัพท์ จัดเรียงลำดับคำในประโยคไม่ถูกต้อง สื่อสารไม่เข้าใจ พูดขาดๆหายๆ พูดไม่ต่อเนื่อง หยุดพูดเป็นระยะ เป็นต้น ขาดการตระหนักรู้ ผู้ป่วยโรคจิตมักไม่รับรู้อาการหลงผิดและประสาทหลอนที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความจริง ทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการอื่นๆที่เป็นปัญหาตามมา เช่น อาการตื่นตระหนก ตกใจกลัว ทุกข์ทรมาน เป็นต้น
ต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นพูดค่ะ
โรคประสาทนะคะเกิดจากความผิดปกติทางจิตใจโดยไม่มีความผิดปกติต่อสมองโดยคนที่เป็นโรคนี้นะคะก็จะรู้จักและเข้าใจตัวเองเป็นอย่างดีจะไม่มีความเพ้อฝันนอกเหนือจากความเป็นจริง คนที่เป็นโรคนี้นะคะพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็อาจจะมีผิดปกติไปบ้างแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สังคมพอรับได้นะคะบุคลิกก็ไม่ได้แตกแยกไปจากผู้คนในสังคมเลยแต่จะมีแค่อาการที่วิตกกังวลมากกว่าปกติก็เท่านั้นเองนะคะอาจจะมีอาการกลัวโดยไม่มีเหตุผล ย้ำคิดย้ำทำมีอารมณ์เศร้ารวมไปถึงอาการฮิสทีเรียก็ได้ค่ะ จากคำจำกัดความที่ดิฉันได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะทุกคนจะได้ยินว่าโรคประสาทไม่มีความ ผิดปกติต่อสมองใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเช็คโรคประสาทโดยการเอ็กซเรย์ผ่านคอมพิวเตอร์ให้เปลืองเงินกันเปล่าๆดีกว่าค่ะ โรคประสาทไม่ได้น่ากลัวเท่าโรคจิตนะคะ โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ Slide Player โดยนายแพทย์ภานุภูวุฒิยากรจิตแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงได้เปรียบเทียบว่าโรคจิตนะคะไม่สามารถที่จะเรียนหนังสือและทำงานได้ในขณะที่ โรคประสาทสามารถเรียนและทำงานได้โรคจิตไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นโรคจิต ในขณะที่โรคประสาทยอมรับตัวเองได้โรคจิตไม่ยอมไปพบแพทย์และไม่ยอมทานยาโรคประสาทไปพบแพทย์และทานยาเอง โรคจิตขออนุญาตกล่าวมาตามที่ได้อ้างอิงนะคะโรคจิตแต่งกายสกปรกแต่โรคประสาทนะคะแต่งกายเหมือนคนปกติทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ขออ้างอิงจากทางเพจคุณหมอสตอรี่เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะคะเขาก็ได้กล่าวเปรียบเทียบว่าโรคประสาทกับโรคจิตเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร โรคประสาทสามารถอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมได้ถึงอาจจะขี้ระแวงไปหน่อยนะคะขี้วิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำเวลาอึดอัดใจหรือว่ามีอารมณ์เศร้าเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ส่วนคนที่เป็นโรคจิตนะคะไม่รู้ว่าตัวเองป่วยไม่รู้ผิดชอบชั่วดีไม่ดูแลตัวเองไม่อาบน้ำไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอาจจะมีการหลงผิดคิดระแวงรวมไปถึงการหมกมุ่นทางเพศ แล้วก็ขออ้างอิงต่ออีกหน่อยนะคะจากเว็บไซต์ Go to Know โดย อาจารย์แก้วจิตเวชได้บอกว่าโรคจิตหรือโรคประสาทเป็นอาการที่บ่งบอกถึงความล้มเหลวในกระบวนการปรับตัวของแต่ละบุคคล จะเป็นยังไงเราไปฟังกันเลยนะคะ เขาได้บอกว่าโรคจิตเนี่ยเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากกระบวนการทางจิตล้มเหลวทำให้มี การควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมของตนเองเนี่ยไม่ได้ อาการที่พบได้นะคะก็จะมีอาการหูแว่วไม่ดูแลตัวเองหรือว่าดูแลตัวเองจนเกินพอดี มีอาการ มีนิสัยที่ก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ทำงานไม่ได้เป็นต้น ส่วนโรคประสาทนะคะเขาบอกว่าถึงจะเกิดจากกระบวนการทางจิตที่ล้มเหลวเนี่ยแต่นั่นก็อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายของเราใช้กลไกในการปรับตัวไม่เหมาะสมเพียงเท่านั้นเองนะคะ แต่คนกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะดำรงอยู่ในสังคมได้นะคะ แล้วก็ทำงานในสังคมได้ คนรอบข้างเนี่ยบางทีก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าคนกลุ่มนี้มีปัญหา คนที่จะรู้ตัวเองดีที่สุดก็คือตัวเขานั่นเองแหละค่ะ ที่จะรู้ว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกแย่ แล้วก็คนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความวิตกกังวลมากกว่าปกติ มีอารมณ์เศร้ามากกว่าปกติ ซึ่งถ้าเราจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็ดูจากสีหน้าค่ะ อาจจะมีอาการเหม่อลอยนะคะ แล้วก็ ไม่มีสมาธิ แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่ว่าคนที่มีสีหน้าที่เหม่อลอย สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย จะเป็นคนที่ประสาทนะคะ ไม่ใช่นะคะ ขอฝากส่งท้ายนิดนึงนะคะ คนซึมเศร้าคือโรคประสาท แต่ถ้าเป็นมากจนหลอนระแวงก็เป็นโรคจิตได้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งขึ้นพูดค่ะ
ค่ะแพทย์เผยนะคะ การเรียกบุคคลที่ผิดแปลกจากสังคมนะคะ ว่าเป็นคนโรคจิตถือว่าเป็นความคลาดเคลื่อนและความเข้าใจผิดนะคะ เพราะว่า ผลของการเรียกคนประเภทนี้ว่าโรคจิตนะคะ เป็นการตีตราให้ผู้ป่วยโรคจิตนะคะ ดูน่าเกลียดน่ากลัวและดูแปลกแยกมากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวทิพเนศอินประสิทธิ์ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งขอนำเอาคำกล่าวของ นายนาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์ อธิบดีกรมสุขภาพจิตนะคะ ได้กล่าวว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตหรือไพโคซิสนะคะนั้น จะมีการแค่การเสียการรับรู้ต่อสภาพความเป็นจริงค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมและบุคลิกภาพค่ะ บางครั้งนะคะก็รุนแรงจนไม่สามารถดำเนินชีวิตอย่างคนปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าถูกวินิจฉัยว่าผู้ป่วยโรคจิตนะคะ ไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ค่ะ และดิฉันนะคะในฐานะผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งนะคะของฝ่ายเสนอของโรคในเรื่องโรคจิตอยู่ในสังคมได้ดีกว่าโรคประสาทดิฉันจึงขอยกตัวอย่างจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะคะที่ได้พาดหัวข่าวว่าการอยู่ร่วมกับผู้ป่วยจิตเวชจะเป็นสุขได้อย่างไรเห็นไหมคะแค่ชื่อการพาดหัวข่าวก็ทำให้เรารู้ว่าผู้ป่วยโรคจิตก็สามารถอยู่ในสังคมได้ดีกว่าผู้ป่วยโรคประสาทค่ะ จากข้อมูลหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะคะฉบับวันที่ 13 กันยายน 2558 ได้ให้ข้อมูลถึงอาการคนโรคจิตความผิดปกติทางอารมณ์รวมไปถึงสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคจิตดิฉันนะคะสะดุดตากับหัวข้อสาเหตุการที่ทำให้เป็นโรคจิตนะคะส่วนใหญ่สาเหตุนี้ก็จะบ่งชี้ไปทางสังคมค่ะ จากเท่าที่ดิฉันได้อ่านนะคะสาเหตุทางสังคมก็สมควรที่จะเป็นสาเหตุใหญ่นะคะที่ทำให้ผู้ป่วยโรคจิตนะคะ เกิดอาการทางโรคจิตค่ะ เช่นการอาศัยอยู่ในสังคมแออัดมีการทะเลาะกันนินทากันนะคะรวมไปถึงการทำงานค่ะ และดิฉันนะคะยังไม่หมดแค่นั้นนะคะดิฉันขอยกตัวอย่างจากโจนาธานอาร์กูดแมนนะคะ นักวิจัยมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะคะได้เสนอว่า คนโรคจิตนะคะมีข้อได้เปรียบเพราะว่าคนโรคจิตนะคะจะเป็นการจะทำตัวเสแสร้งค่ะเพื่อให้อยู่ในสังคมดิฉันนะคะจะให้ทุกคนนะคะจินตนาการว่า ดิฉันนะคะจะให้ทุกคนจินตนาการว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อสมัย100 ปีที่แล้วนะคะถ้ายังมีคนโรคจิตนะคะอยู่ในสังคมนั้นก็จะมีการ หาเลี้ยงปากท้องโดยการไปล่าสัตว์นะคะแล้วก็เก็บ ของป่านะคะถ้าคนโรคจิตอยู่ในสังคมนั้น ถ้าคนโรคจิตอยู่ในสังคมนั้นนะคะ ก็จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะให้กับเพื่อนแล้วก็พากันไปล่าสัตว์ค่ะโดยที่คนโรคจิตนะคะอาจจะทำวิธีการหักหลังเพื่อนแล้วก็เอาชิ้นเนื้อชิ้นนั้นไป เองคนเดียวค่ะดิฉันนะคะขอฝากไว้นะคะว่า ถ้าคนในสังคมมีทัศนคติที่ดีกับผู้ป่วยโรคจิต ผู้ป่วยโรคจิตก็สามารถอยู่ในสังคมได้ดีเหมือนกันค่ะอย่าลืมนะคะผู้ป่วยโรคจิตก็เป็นคนปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปค่ะ
ต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งขึ้นพูดค่ะ
ค่ะคำว่าโรคจิตและโรคประสาทสองคำนี้มันต่างกันอย่างไรนะคะดิฉันนางสาวณัฐพรนุ่มนิ่มนะคะผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งจะขอพูดการรับรู้แห่งความจริงต่างกันอย่างไรนะคะโรคประสาทจะมีแต่โรคจิตไม่มีกล่าวคือผู้ป่วยโรคประสาทดำรงอยู่ในสังคม และปฏิบัติตัวกับสิ่งเร้าที่มาสนองได้ตามปกติส่วนผู้ป่วยโรคจิตนะคะ ไม่รับรู้ตัวบางรายเดินร้องไห้ หัวเราะหรือแก้ผ้าในที่สาธารณะอย่างไม่อาย ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เรื่องศีลธรรมอันดี ผู้ป่วยโรคจิตไม่มีนะคะ และมีการปฏิบัติผิดกฎหมาย แบบน่าอายเป็นต้นว่ามีการขโมยชุดชั้นในนะคะ มีการโชว์ของลับในที่สาธารณะ รวมทั้งการฆ่าคนแบบวิธีพิสดาร เพราะความไม่รู้สึกตัว ไม่มีความละอายชั่วกลัวบาป ส่วนใหญ่จะต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวช ส่วนผู้ป่วยโรคประสาทนะคะจะไม่กล้าทำ พฤติกรรมอาการที่แสดงนะคะ ผู้ป่วยโรคประสาทเนี่ยจะมีอาการกังวลใจ กลัว ย้ำคิดย้ำทำ อาการที่แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมแค่เพียงซึมเศร้าลง ส่วนผู้ป่วยโรคจิตนะคะ สูญเสียเรื่องการจัดการกิจวัตรประจำวันกล่าวคือไม่อาบน้ำ ไม่แต่งตัว เดินไปไหนมาไหนแบบไม่รู้สึกตัว จนญาติต้องนำไปรักษาตัวนะคะ อย่างไรก็ตามทั้งโรคจิตและโรคประสาทล้วนทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตนะคะ และการทำงานของผู้ป่วยลดลง ผู้ป่วยทรมานจากอาการที่อยู่ในใจ จนบางรายคิดสั้นฆ่าตัวตาย หรือการก่ออาชญากรรมออกมา เรื่องของอาการผิดปกติทางจิตนั้น เกิดจากการเสียสมดุลของ 3 ส่วนดังนี้นะคะ อิดคือสิ่งที่อยู่ในใจ และการแสดงออกมาเพื่อสนองความพอใจของตนเท่านั้น เช่น ความหิวเรียกว่าสัญชาตญาณ อีโก้ คือการมีเหตุผลของการกระทำ ความต้องการ การยอมรับในสังคม ซูเปอร์อีโก้คือจริยธรรม คุณธรรม ความรับผิดชอบ ศีลธรรมอันดี เมื่อใดก็ตามนะคะ ทั้ง 3 เกิดไม่สมดุลกัน กล่าวคือมีอิดขึ้น พร้อมกับซูเปอร์อีโก้แต่อีโก้ควบคุมไม่ได้ จนทำให้อิดมากกว่า ก็จะเกิดโรคจิตประสาทตามมาขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็น ขอเชิญหัวหน้า ขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองขึ้นพูดค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะผู้สนับสนุนของฝ่ายเสนอนางสาววนิดามินทระ ผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตก็สามารถอยู่ในสังคมเหมือนบุคคลปกติทั่วไปได้ค่ะเพราะผู้ป่วยโรคจิตก็เป็นคนปกติทั่วไปเพียงแต่มีความบกพร่องทางความคิดถ้าคนโรคจิตต้องการที่จะอยู่ในสังคมก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมหากผู้ป่วยนั้นไม่สามารถปรับได้คนในครอบครัวหรือบุคคลในสังคมก็ต้องปรับตัวและหาวิธีรับมือได้ค่ะ การที่ญาติหรือคนที่เรารู้จักป่วยเป็นโรคจิตนะคะเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าเขาป่วยโดยต้องเรียนรู้ว่าโรคจิตนั้นมีสาเหตุใหญ่ๆทั้ง3ประการก็คือสาเหตุทางร่างกายจิตใจและสังคมสาเหตุทางร่างกายเช่นสารส่งผ่านประสาทหรือ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าสารเคมีในสมองเสียสมดุลทำให้เกิดอาการวิตกกังวล อารมณ์เศร้า อาการหูแว่ว เห็นภาพหลอน มีความหลงผิด ระแวงกลัวเป็นต้นค่ะ สาเหตุทางจิตใจนะคะ เช่น การสูญเสียสิ่งของที่ตนรัก ชอบวิตกกังวลไปล่วงหน้าเกือบทุกเรื่อง การปรับตัวกับสมาชิกในครอบครัว เพื่อนหรือที่ทำงานไม่ได้ เกิดความขัดแย้งภายในจิตใจ สาเหตุทางสังคม เช่น การอาศัยอยู่ในชุมชน หรือข้างบ้านที่มีสามีกับภรรยาทะเลาะกันตอนดึกๆ ขว้างปาข้าวของ ทำร้ายกันทุกคืน ทำให้นอนไม่หลับเป็นเวลานาน หรือทำงานในสถานที่ทำงาน ซึ่งชอบนินทาว่าร้ายกัน กลั่นแกล้งกัน มีหัวหน้างานที่เข้มงวดหรือจู้จี้จุกจิกชอบด่าเป็นต้นค่ะ ในที่นี้นะคะ ขอเน้นการอยู่กับผู้ป่วยโรคจิตที่มีอาการรุนแรงเรื้อรัง ผู้ดูแลผู้ป่วยโรคจิตที่บ้านจะต้องมีความสุข ต้องคิดในแง่บวกว่าตนเป็นหมอคนที่สอง คอยช่วยหมอให้ผู้ป่วยรักษาด้วยการกินยาสม่ำเสมอที่บ้านทำให้ผู้ป่วยอาการดีขึ้น เท่ากับเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับผู้ป่วยและผู้ดูแลค่ะ ชุมชนและสังคมนะคะ ต้องมีความเข้าใจและให้ความรัก ความเข้าใจให้โอกาส มีสถานที่ผู้ป่วยโรคจิตนะคะ ได้ฝึกกิจกรรมต่างๆทำให้ผู้ป่วยโรคจิต มีโอกาสหายได้ดีขึ้น และทำงานได้เพิ่มขึ้นค่ะสำหรับตัวผู้ป่วยดูแลผู้ป่วยโรคจิตนะคะ หรือญาติเองก็ต้องดูแลตนเองให้มีความปกติสุขก่อน และหากผู้ป่วยโรคจิตมีความสุขด้วยผู้ที่อยู่กับผู้ป่วยก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะ ปัจจุบันนะคะโรคจิตบางโรครักษาให้หายขาดได้ บางโรครักษาให้ดีขึ้นได้ บางรายรักษาได้แค่ประคับประคองไม่ให้อาการรุนแรงมาก ซึ่งเราต้องยอมรับว่าการแพทย์ปัจจุบันอาจช่วยให้ผู้ป่วยได้แค่นี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราต้องมีความเชื่อว่า เมื่อก่อนผู้ป่วยเคยสบายดี ตอนนี้ป่วยอยู่อนาคต ก็สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติได้ แต่หากรักษาแล้วไม่ดีขึ้น ตามที่เราคาดหวัง ก็ต้องหัดใช้ชีวิตร่วมกับผู้ป่วยค่ะ ถ้าเรารู้จักวิธีการรับมือกับผู้ป่วยโรคจิต เราก็สามารถอยู่ร่วมกับผู้ป่วยโรคจิตได้ และคนโรคจิตก็สามารถอยู่ร่วมกับคนทั่วไปในสังคม ได้ดีกว่าผู้ป่วยโรคประสาทค่ะ แหล่งข้อมูลข้างต้นนะคะ อ้างอิงมาจากนายแพทย์ธีระ ลีลานันทกิจ รองประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเป็นผู้กล่าวไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองขึ้นพูดค่ะ
ค่ะดิฉันผู้สนับสนุนฝ่ายค้านนะคะ อยากจะถามฝ่ายเสนอว่า สาเหตุทางจิตใจเนี่ยมันจะรักษามันจะอยู่ได้ดีกว่าโรคประสาทยังไงคะก็ในเมื่อสิ่งที่มันฝังไปในใจแล้วเนี่ยมันยากมากต่อการรักษานะคะมันจะอยู่ได้ดีกว่าโรคประสาทยังไงนะคะ จากอ้างอิงนะคะนายแพทย์พนมเกตมานนะคะโรคประสาทเนี่ยคือโรคที่มีอาการเครียดวิตกกังวลเป็นอาการเด่นนะคะ ผู้ป่วยโรคนี้จะรู้สึกตัวว่าผิดปกติและอยากรักษาให้หายค่ะ อาการมักเกิดตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ การดำเนินโรคนะคะเป็น มันเรื้อรังค่ะ การรักษาของโรคประสาทนะคะใช้ยาในระยะแรกนะคะเพื่อลดความวิตกกังวลยาคลายเครียดหรือว่ายานอนหลับนะคะแล้วก็การรักษาทางจิตใจเนี่ยมันมีหลายวิธีเลยคือจิตบำบัดค่ะเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจในตนเองยอมรับในปัญหาของตนและมีการเปลี่ยนแปลงในตนเองเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดนะคะพฤติกรรมบำบัดเนี่ยฝึกให้รู้จัก จัดการกับความเครียดอาการคลายความเครียดด้วยตัวเองนะคะลดอาการทางร่างกายจากความเครียดค่ะ การบำบัดในความคิดนะคะฝึกให้รู้จักคิดดีคิดเป็นมองโลกในแง่ดีไม่กังวลล่วงหน้าเกินกว่าเหตุนะคะตั้งเป้าหมายในชีวิตที่เป็นจริงค่ะ Biofeedback นะคะเป็นการฝึกหาวิธีผ่อนคลายด้วยตัวเองโดยมีการรับรู้ได้ตลอดเวลาถึงความเครียดของตัวเองค่ะ การจัดการสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมนะคะคือจัดสิ่งแวดล้อมให้ผ่อนคลายไม่เร่งรีบเกินไปนะคะจัดงานให้พอสมควรไม่มากหรือว่าไม่น้อยเกินไปมีธรรมชาติแวดล้อมแบ่งเวลาให้การผ่อนคลายค่ะมีกิจกรรมสนุกสนานสลับกับมีการพักผ่อนที่เพียงพอค่ะ การป้องกันตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะคือการเลี้ยงดูให้เด็กนะคะมีพัฒนาการที่ดีไม่ปกป้องจนเกินไปหรือว่าปล่อยให้เด็กเผชิญกับความรุนแรงกับความเครียดจนเกินไปค่ะฝึกให้เด็กเนี่ยเผชิญหน้ากับตัวเองนะคะ แล้วก็ขออนุญาตยกตัวอย่าง โรคจิตนะคะ ป้ารัตนา เนี่ยเขาเป็นความคิดที่ฝังใจมากก็คือเขาจะหายได้ยังไงก็ในเมื่อเขายังอยู่กับคนที่ต้องดูแลแล้วถ้าเกิดว่าขาดคนดูแลล่ะคะเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอกล่าวสรุปค่ะ
ดิฉันนางสาวปณิธามันตาหัวหน้าฝ่ายเสนอ ขอตอบคำถามก่อนเลยนะคะ จาก การยกตัวอย่างเมื่อกี้ของป้ารัตนา ก็ทำให้เห็นแล้วว่าป้ารัตนาก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และดิฉันขอสรุปในหัวข้อโรคจิตอยู่ในสังคมได้ดีกว่าโรคประสาทก็คือ ปัจจุบันเราเชื่อว่าถ้าเราสามารถให้การวินิจฉัยโรคว่าผู้ป่วยโรคจิต ชนิดใดที่สามารถรักษาได้และรีบให้การบำบัดรักษาโอกาสก็จะทำให้หายมีเปอร์เซ็นต์ที่สูง ดังนั้นหากผู้ป่วยโรคจิต อย่ารังเกียจหรือกลัวที่จะไปรักษากับจิตแพทย์ ซึ่งการรักษาแล้วอาการดีขึ้นจะทำให้ผู้ป่วยมีความสุข และผู้ที่อยู่ร่วมกับผู้ป่วยก็จะมีความสุขร่วมไปด้วย ถ้าผู้ป่วยจิตเวชมีอาการรุนแรงเสี่ยงต่อการทำร้ายตนเองหรือผู้อื่นสูง หรือเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงทำลายทรัพย์สินเสียหาย เช่นการเผาบ้านหรือ ก็จะพิจารณาให้การรักษาผู้ป่วยแบบผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลหรือสถาบันจิตเวชช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อปรับ ยาในการรักษา ปรับจิตใจ ปรับสภาพแวดล้อม เมื่ออาการทางจิตสงบก็จะทำให้กลับสู่สังคมอย่างมีความสุข ก็มี คุณภาพชีวิตที่ดี และมีศักดิ์ศรีในสังคมต่อไปทำให้ผู้อยู่ร่วมกับผู้ป่วยก็มีความสุขร่วมไปด้วย อย่างไรก็ตามสามารถใช้ชีวิตอยู่ ร่วมกับคนในชุมชนหรือสังคมได้ตามปกติ หัวใจสำคัญในการดูแลและอยู่ร่วมกับผู้ป่วยจิตเวชจึงอยู่ที่การดูแลไม่ให้ขาดยาเป็นอันขาดตลอดจนครอบครัวชุมชนและสังคม เข้าใจและยอมรับว่าการป่วยทางจิตไม่ได้ต่างไปจากการป่วยทางกายที่จะต้องได้รับการดูแลรักษา สิ่งสำคัญต้องช่วยกัน ลดอคติไม่รังเกียจให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคือง ส่งเสริมให้พวกเขาเข้าถึงการรักษาให้กำลังใจและให้โอกาสใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ เพราะหากเกิดสภาพแวดล้อมที่แปลกแยกหรือ กดดันกีดกันรังเกียจและยิ่งเพิ่มปัญหาต่อการรักษามากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ป่วยเกิดความกดดันปลีกตัวอาการกำเริบหรืออาละวาดขึ้นมาได้ และที่ต้องระวังคืออย่าให้ผู้ป่วยใช้สารเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเพราะจะทำให้อาการทางจิตกำเริบรุนแรงมากขึ้น ข้อมูลนี้มาจากนายแพทย์ธีระลีลานันทกิจรองประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าพระยาในพระราชอุปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นกล่าวสรุปค่ะ
ค่ะก็ขอบอกว่าโรคประสาทเนี่ยก็คือโรคที่มีอาการเครียดนะคะแล้วก็วิตกกังวลง่ายเป็นอาการเด่นเลยผู้ป่วยโรคนี้ก็จะรู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้ว่ามันผิดปกติแล้วก็อยากรักษาให้หาย โดยอ้างอิงจากนายแพทย์พนมเกตมานนะคะเขาได้กล่าวในการดำเนินของโรคว่าโรคนี้มักเกิดกับบุคคลที่มีอายุน้อยเรื้อรังต่อเนื่อง ไปจนตลอดไปตลอดชีวิตนะคะถ้าไม่ได้รับการรักษา การรักษาก็อย่างที่ ได้กล่าวมาเลยนะคะก็คือ มีการรักษาโดยการใช้ยานะคะการรักษาทางจิตใจ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมนี่ถือว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะถ้าเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดี ตัวเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ขอปิดท้ายนะคะด้วยการ อ่านว่า ขออภัยค่ะ ขอปิดท้ายด้วยอย่าอคติกับคนอื่นเพราะตัวเองเป็นโรคประสาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับ การโต้วาทีในหัวข้อโรคจิตอยู่ในสังคมได้ดีกว่าโรคประสาทจริงหรือตอนนี้นะคะเราทุกคนทั้งสองฝ่ายนะคะได้รับฟังการโต้วาทีไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ละฝ่ายก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผล ที่คะแนนมากที่สุดนะคะ ฝ่ายที่ได้คะแนนมากที่สุดได้แก่ฝ่ายเสนอค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ค่ะสำหรับการโต้วาทีของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์โปรแกรมวิชาภาษาไทยในครั้งนี้พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือและขอจบการโต้วาทีไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายรอบเลย